จังไหนวะ บดดิน มาคักเลยนะ โอ้ย ดอกนึงเจอกินกับเบิดจ้ะ โอ้ย เห็ดแซ่บเลยบัด
หลังจากที่หยุดไปเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
หยุดไปจักมื้อสาวฝน
โอ้ย หยุดขึ้นภูนี่ประมาณสาม
สามมื้อครับ เอาสาวฝนลุย
งามซะละจ้า โอ้ย ปานดอกไม้ จะได้ไปกางทับกันจ้ะ กำลังเห็นเห็ด สวัสดีจ้า สวัสดีเสาร์วันที่ 20 พฤษภาคม 68 จ้ะ สาวฝนพาขึ้นภูสูงภูไกลคือเก่าจ้ะ พู้น สร้างกำลังย่างขึ้นมาจ้ะ ไปลุ้นไปชมกันว่าสิโชคสิหมานสิมีเห็ดเกิดใหม่บ่จ้ะ สาวฝนบ่ได้ขึ้นมาภูนี่ประมาณ 3 มื้อแล้วเนาะจ้ะ ไปจ้า ไปลุ้นไปชมกันจ้า บ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อ บานเบิด บานก็เอาจ้ะ บานแข็ง ดอกแมวคือหลายจัง ดอกใหญ่จัง พี่ จังไหนวะ ไหนล่ะคือโพดแท้ล่ะ สอนสองค่ะ
อีหยังเนาะ
เลย
คือฝูงคักฝูงนี่
นี่สองเนาะ บดดิน มาคักเลยนะ
คุณเอาให้แน่
เป็นขาเลย นี่เก็บอยู่ตัวนี่ โอ้ย เฒ่าแล้วซะ
สวยๆ งามๆ เลยครับ อ้าวครับผม
โอ้ย เห็ดแซ่บเลยบัด
หลังจากที่หยุดไปเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
หยุดไปจักมื้อสาวฝน
โอ้ย หยุดขึ้นภูนี่ประมาณสาม
สามมื้อครับ ใส่อยู่ใส่อีก
ข้างหลังสิได้จ้ะ
พี่ข้างๆ พี่เอาให้ก่อนนี่ พี่ละ เห็ดเผิ้งดำเด้อครับ เห็ดเผิ้งถ่านแม่นบ่เขาเอิ้น
เขาถ่านจ้ะ
ครับ อ๋อครับ
โอ้ย
แกงแซ่บแกงหวานคือกันเด้อครับผม
แซ่บจ้ะ รับประกันเห็ดชนิดนี้
ยำกึบกับกึบกับเลยเด้อครับนี่ ก็ถ้าลุ้นเบิ่งเด้อครับว่าสาวฝนสิไปไม้ใด พิกัดใดเนี่ยเนาะ
จ้ะ
หลังจากมาซ้อมภูนี่แล้วครับ จั่งใดก็สิรายงานให้พี่น้อง เว้าสู่พี่น้องเขาฟังอยู่เนาะ
จ้ะ อัปเดตสถานการณ์
ครับ ว่าเห็ดออกอยู่ภูใดป่าใดครับ บางเทื่อบางครั้งก็ติดงานติดภารกิจอยู่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
อาจสิบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อเด้อครับ ใส่อยู่ใส่อีก
เบิดแล้วจ้ะ มีหยังอยู่เด้ บดดิน บดดินนี่คือของแซมแท้เนาะปีน ออกเรื่อยๆ เลยเนาะ
นี่ครับ
แดงขาหลายไป อ๋อ ดอกมันเจอกินกับเบิดจ้ะ เห็ดผึ้งดำ คือพอแต่เห็ดแซ่บแท้เนาะ แดงใหญ่ ยังงามอยู่จ้ะ บดดินเกิดมาอีกแล้วจ้ะ ครับผม
เก็บไว้เห็นอยู่ สีคือใบไม้ให้เนาะ
แม่น
เอา สาวฝนลุย
งามแท้ละจ้า
เด้อ
ไกลๆ จ้ะ โอ้ บดดิน โอ้ย บาน บดดินก็เกิดใหม่ รุ่นจะสิพ้อหม่องดอกงามเพิ่นบ่ โอ้ย ปานดอกใหม่ นี่เห็ดชนิดเดียวในคลองแสมอยู่จ้ะนี่ จุ่มหนึ่ง แต่ละภูเห็ดบ่คือกันเนาะ
แม่นแล้วครับ
แตกต่างกันไปจ้ะ บดดินออกมาอีกแล้ว มีหลากหลายรุ่นแฮงจ้ะ โอ้ย อันบ่ถืกกินเนาะ คือมืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วจ้า โอ้ย เห็ดปวก เห็ดนกแก้วจ้ะ แซ่บเด้อจ้ะนี่ ความกรุบความอิหยังนี่คือเห็ดปวกทุกอย่างเลยจ้ะ เห็ดบดดินปานดอกไม้ ไปคัดเอาเลยจ้ะบัดนี้ ซ่อนนี่ น่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย เป็นสุ่มเลยเนาะ เสียงฝนมาเลย จะได้ไปกางทับกันจ้ะ กำลังเห็นเห็ด
ฝนตกบ่
ฝนตก โอ้ย โอ้ มาอีหลี อ้าว ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดจ้ะ เฮามากางทับก่อไฟแล้วจ้ะนี่ รอเบิ่งสถานการณ์เด้อจ้ะนี่ ถ้าฝนเซาก็สิได้หาต่อจ้า ดอกนี่จ้ะ งามแฮง แดงหลังแตก
เหลือคือหลาย
โอ้ย ผึ้งส้มคือดอกงามแท้
ทองเหลืองอุ้ยเลยบ่ จ้ะ ลองกันครับ
ผึ้งแดงใหญ่ยังมีคือเก่าจ้ะ อุ้ย ออกเลย โอ้ย ปากก็หอมหอม เอาทางไว้ เหงาเลยเด้ โอ้ย อีกซะ
ใช่
นี่จะเห็นบ่ โอ้ย เอ้ย เด้อ มาตัดขาเห็ดบดดินสาวฝน เห็นบ่บัด
เห็น เป็นหมู่เป็นกลุ่มอยู่เด้อครับ
บางหม่องก็บ่ทันใหญ่นะ เรื่อยๆ จ้ะ ออกใหม่อีก ผึ้งหวาน
จำไม่ดีครับ ฝนก็ตกบัดนี้ เอาเบิ่ง เอา
เปิดจูมเพิ่น เอาดิ
มืดฟ้ามืดฝนอีกแล้ว
สิมาอีกแล้วบ่เจ้า นี่ หน่อย
โอ้ย เสียงฝน เสียงฟ้าฮ้องพุ้น ทางหน้าเจ้าพุ้น ลุกๆ สิพาไปเบิ่ง คักชนะคันตกนี่ บ่แม่นท่วมบ่โลดเนาะ
ท่วมอยู่บ่ ตกมาโดนพี่
เออ ตามลุ้นเบิ่งเด้อครับ สาวฝนสิได้เก็บเห็ดดนปานใด
โอ้ย บ่เป็นตาแฮงสินะ
ลงจากเขาบ่ได้เด้อครับ น้ำก็น้ำมาหลายอีหลีนี่ สาวฝนเอาเนี่ย เอา อย่าได้นั่งถ่าอยู่เนาะ สาวฝนเป็นตาได้เก็บเห็ดเผาะบ่ ฝนตกใส่
โอ้ย เก็บแล้วสาวฝน
เป็นไดสาวฝน เสียงฟ้าเร้าใจบ่เจ้า
แต่อยากโอ้
บางดอกก็บ่ได้ถ่ายเด้อครับ เก็บเลยครับ
ฟ้ามันอยาก
แม่นครับ นี่ จักสิได้เก็บดนอีกส่ำใดเนาะสาวฝนเนาะ นี่ครับ บรรยากาศมืดฟ้ามืดฝนแฮงเนาะ
ฝนตกแฮงคือลงบ่ได้ ต้องได้นอนเทิงภูเด้อจ้ะ โอ้ย ย่าน ย่าน โอ้ย ตายแล้ว เห็ดก็เต็มอยู่
ตกมาใส่นี่เรียบร้อยแล้วนี่ ดอกใหญ่ๆ เพิ่น ได้เรื่องแล้วบ่บัดนี้
น้องเดก็มาบัด โอ้ย กำลังพอดีเลย คักนี่ นี่ก็
เอาไหม
ไป โอ้ย หายแล้วเนาะ เห็นบ่ซะ
เห็น
เฮ้ย เห็ดไหม หามทางเลย พุ่นนะ โอ้ย สาวฝนยันสิบ่ได้ถ่ายอยู่ ฟ้าหายแฮง
เฝ้าเมือบ่ลี
บรรยากาศตอนนี้คือหาเห็ดต่อบ่ได้เลยจ้ะนี่ รอเวลาคือรอกลับลงจากภูอย่างเดียวเลยจ้ะพี่น้องจ้านี่ สาวฝนนั่งมาก็สิเป็นชั่วโมงแล้ว บ่มีทีท่าว่าสิหยุดเลยจ้ะ ดีนะสาวฝนกางทับไว้ทัน กองไฟเฮายังติดอยู่จ้ะ ตกแฮงอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าฟ้านี่หายแฮงเลยนี่ หายคักหายแน่ เดี๋ยวสาวฝนพาพี่พาน้องไปเบิ่งยอดเห็ดอยู่บ้านเด้อจ้ะนี่ ว่าเฮาเกือบ สาวฝนแพ็คไว้แบบดีเลย เกือบเต็มกะต่าพายหลังอยู่จ้ะ หลักๆก็เป็นเห็ดบดดินจ้านี่ บดดินออกใหม่กำลังงามๆ ถ้าฝนบ่มาเฮ็ดให้เพิ่นเปื่อยนี่ อีกมื้อสองมื้อคือสิหลายอีกคือเก่าจ้ะ เห็ดบดดินกำลังเกิดใหม่เด้อจ้ะ ภูบ้านคำบากจ้า
ครับผม สถานการณ์ตอนนี้เริ่มไว้ใจบ่ได้แล้วครับพี่น้อง ฝนตกแฮงๆ ครับ นี่ครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันว่าสาวฝนสิลงเมือฮอดเวลาไหนเด้อครับผม เพราะว่าต้องข้ามคลอง ข้ามไอ้คลองน้ำเลิกครับ บ่รู้ว่าสิข้ามได้บ่ครับ อาจสิลงคลิปช้าคลิปค่ำนี่เด้อครับผมมื้อนี้ เอาตามลุ้นตามเบิ่งนำกันครับ ครับ น้ำป่าก็เริ่มไหลลงมาเรื่อยๆ แล้วครับผม เอาฝนไปถ่ายอยู่ทางล่างครับ เป็นคลองน้ำเลิกเด้อครับ รถก็ดับแล้วครับ บ่ค่อยอยากติดปานใด เอาตามลุ้นตามเบิ่งนำกันครับ ฟ้ามืดขึ้นเรื่อยๆ แล้ว
จ้า สาวฝนมาฮอดบ้านแล้ว พาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ด หมานคักอยู่เด้จ้ะ แต่ว่าทั้งเก็บทั้งแล่นฝนตกไหลเนาะจ้ะ หมานเป็นเห็ดเผิ้งแล้วก็เห็ดบดดิน หลักๆ เห็ดบดดินเนาะจ้ะ อุ้ย ถ้าใส่ตากระบุงใหญ่นี่เต็มจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดด้วยนะจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโชคสิหมานส่ำใดจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า